โอ้นี่หรือคือดาราหน้าใหม่ น้องนกสินจัย ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ชาวโซเชียลตะลึงตากับความงามอันตึงเป๊ะ ก่อนหน้านี้ก็ทำเอาฮือฮาไปแล้วครั้งหนึ่ง กับการเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งยิ่งใหญ่ของนักแสดงสาวดาวในตำนานอย่าง นกสินจัยเปล่งพานิช โดยเธอตัดสินใจผ่าตัดแก้ไขจุดบกพร่องบนใบหน้าเพื่อชะลอริ้วรอยแห่งวัยจากอายุ 58 ปีให้ลดลงเหลือประมาณ 38 ปี ซึ่งหลังจากขึ้นเขียงตัดตัดเย็บเย็บจนเสร็จสิ้นไป ก็พอจะมองเห็นเค้ารางความสวยที่ปรากฏออกมาได้บ้างแล้ว ล่าสุด นกสินจัย ก็ทำเอาโลกออนไลน์ตาแตกไปตามๆกันอีกครั้งหลัง ปุ้ยพิมลวรรณ ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับเจ้าตัวพร้อมเขียนแคปชั่นว่า พี่นกสินจัยเป็นสาวสวยสดใสสุดๆไปเลยหลังดึงหน้า4 เดือน งานนี้หลังจากที่พี่ปุ้ยโพสต์ภาพดังกล่าวไปบรรดาแฟนคลับและเพื่อนๆทั้งในและนอกวงการของนก สินจัยก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมความงามที่เป๊ะปังอลังเวอร์ของเธอกันเป็นที่อึกกระทึก เอาเป็นว่าถ้าเจอเธอที่ไหนน่าจะต้องเรียก น้องนก ดาราหน้าใหม่เหมือนเพิ่งเข้าวงการได้เลยจ้า ย้อนวัยย้อนเวลาสุดๆ